ในยามที่บ้านเมืองกำลังเผชิญความรุนแรง ความสูญเสีย และน้ำตาจากแนวชายแดน น้ำใจคนไทยจำนวนมากก็หลั่งไหลไปยังบัญชีต่างๆ ที่อ้างว่าเพื่อช่วยเหลือทหารชาวบ้าน หรือผู้ประสบภัยสงคราม แต่สิ่งที่ควรเป็นแสงสว่างในความมืด กลับกลายเป็นเงาดำของความคลุมเครือ เมื่อหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์หญิงที่เคยโพสต์รับบริจาคด้วยถ้อยคำซาบซึ้ง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยสงคราม กลับมีพฤติกรรมสื่อสารที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา จากเพื่อทหาร กลายเป็นจะส่งมอบเงินให้มูลนิธิคุณบุ๋มปนัดดา แล้วจู่ๆเงินนั้นกลับไปอยู่ในบัญชีมูลนิธิของตัวเอง และล่าสุดมีคนตั้งคำถามว่าเงินส่วนหนึ่งถูกนำไปซ่อมรถด้วยเหตุผลที่ยังไม่ชัดเจน ต้นตอของกระแสความสงสัยรอบใหม่ เริ่มจากโพสต์ของเพจแม่นิกกี้ ซึ่งออกมาเปิดประเด็นตั้งคำถามอย่างตรงไปตรงมาโดยระบุว่า อินฟลูสาวท่านหนึ่ง ตอนแรก โพสต์ขอรับบริจาคบอกจะช่วยผู้ประสบภัยสงคราม ต่อมากลับบอกว่าจะมอบเงินที่ได้ให้มูลนิธิของคุณบุ๋มปนัดดา ผ่านไปอีกนิดโอนไปมูลนิธิของตัวเอง พักเดียวแบ่งไปซ่อมรถ ก่อนจะตบท้ายด้วยคำถามแทงใจ จุดประสงค์ที่แท้จริงของการเปิดรับบริจาคคืออะไร เงินที่คนร่วมกันโอนให้ด้วยน้ำใจสุดท้ายไปไหน ต้นตอของกระแสความสงสัยรอบใหม่ เริ่มจากโพสต์ของเพจแม่นิกกี้ ซึ่งออกมาเปิดประเด็นตั้งคำถามอย่างตรงไปตรงมาโดยระบุว่า อินฟลูสาวท่านหนึ่ง ตอนแรกโพสต์ขอรับบริจาคบอกจะช่วยผู้ประสบภัยสงคราม ต่อมากลับบอกว่าจะมอบเงินที่ได้ให้มูลนิธิของคุณบุ๋มปนัดดา ผ่านไปอีกนิดโอนไปมูลนิธิของตัวเอง พักเดียวแบ่งไปซ่อมรถ ก่อนจะตบท้ายด้วยคำถามแทงใจ จุดประสงค์ที่แท้จริงของการเปิดรับบริจาคคืออะไร เงินที่คนร่วมกันโอนให้ด้วยน้ำใจสุดท้ายไปไหน เมื่อไม่มีคำตอบที่ชัดเจน คำถามก็ยิ่งขยาย ความสงสัยก็ยิ่งหนาแน่น และความเชื่อใจก็ค่อยๆจางหาย ในอีกโพสต์หนึ่งที่กำลังไวรัล เขียนเหน็บแนมถึงการซ่อมรถด้วยเงินบริจาคว่า สรุปแล้วใครได้ประโยชน์จากเงินบริจาคก้อนนี้ แล้วรถที่ซ่อมสรุปทหารได้มานั่งด้วยไหม แม้จะฟังดูเป็นแค่คำถามล้อเลียน แต่ความหมายในเชิงลึกนั้นคือความไม่ไว้วางใจ เพราะต้นทางของเงินบริจาคเหล่านี้คือหัวใจที่อยากช่วยคน แต่ปลายทางกลับไม่มีใครรู้ว่ามันไปถึงมือใครจริงๆ หลายคอมเมนต์ชี้ว่าจุดที่ทำให้คนหมดศรัทธาไม่ใช่แค่เรื่องยอดเงิน แต่คือความไม่สม่ำเสมอของข้อมูลที่อินฟลูสาวรายนี้ให้กับสาธารณชน ตอนแรกบอกจะช่วยชาวบ้านชายแดน ต่อมาบอกเงินที่เหลือจะให้ผู้จัดการนำไปซื้อของ สุดท้ายบอกจะนำไปซ่อมรถ ยิ่งไปกว่านั้น การไม่เคยเปิดเผยยอดรับยอดจ่ายอย่างเป็นทางการ ยิ่งตอกย้ำภาพของความคลุมเครือ แฟนเพจหลายคนเสนอแนะแบบตรงไปตรงมา แค่กาง statement ออกมาก็จบแล้วคนจะได้ไม่ครหา ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงๆ คำถามแบบนี้คุณควรจะตอบได้ ไม่ใช่บล็อกคนถาม ในยุคที่การบริจาคไม่ใช่เรื่องเล็ก ความโปร่งใสคือเกราะสำคัญที่สุดของผู้เปิดบัญชี โพสต์จากชาวเน็ตรายหนึ่งถึงกับพาดพิงประวัติเก่าของเธอว่า ยักยอกผัวเก่า ก็ทำมาแล้ว เลยรู้วิธีหากินแบบง่ายๆ ไม่มีเจ้าทุกข์ นางก็เชื่อต่อ เมื่อย้อนดูทั้งหมดคำถามที่ยังไม่มีคำตอบคือทำไมไม่เปิดบัญชีใหม่ เฉพาะกิจในชื่อหน่วยงานกลาง ยอดบริจาคทั้งหมดอยู่ที่เท่าไหร่ ใช้จ่ายไปกับอะไรบ้าง เหตุใดต้องเปลี่ยนจุดประสงค์ไปเรื่อยๆ และเงินที่ยังเหลืออยู่ใช้ทำอะไร ไม่ว่าใครจะอยู่ในฐานะผู้มีชื่อเสียงแค่ไหน การรับบริจาคในนามช่วยเหลือคนอื่น คือการแบกความรับผิดชอบไว้ในทุกบาทที่ได้รับ และหากใช้เงินนั้นไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ หรือแม้แต่ไม่ชี้แจงให้ชัดเจน นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ศรัทธาพังลงได้ในพริบตา สงครามทำให้คนต้องหนีตาย แต่มันไม่ควรถูกใช้เป็นฉากหลังของใครบางคน เพื่อยกระดับภาพลักษณ์ หรือยัดเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง โดยไม่มีใครรู้ หากคุณเป็นคนของสาธารณะ ทุกการกระทำควรตรวจสอบได้ และถ้าหวังจะช่วยคนจริง ๆ ความโปร่งใสต้องมาก่อน หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมในประเด็นนี้ เราจะติดตามนำเสนออย่างใกล้ชิดต่อไป สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแฟนคลับและประชาชนทุกคน ที่ยังกล้าตั้งคำถาม กล้าทวงความโปร่งใส เพราะถ้าไม่มีเสียงของคุณเรื่องแบบนี้อาจเงียบหายไปกับสายลม ความเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากคนธรรมดาอย่างพวกเรานี่แหละ